ช่วงนี้หลายคนคงกำลังเตรียมตัวจะเดินทางกันอยู่ คงไม่มีใครอยากให้ทริปที่เตรียมมาตลอดทั้งปี ต้องพัง พัง พัง แต่เรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวก็ต้องพร้อมเสมอ
เตรียมตัวออกทริปแบบชีวิตไม่พัง ภาษาเรื่องใหญ่
Je m'appelle Benny เวลาไปเที่ยวเนี่ย ถ้าพูดจากับใครไม่รู้เรื่องเนี่ยแย่เลยนะ นี่ต้องมีตัวช่วยจีซัวปิลูเจอตามโอ้ยเอาไปหมดนี้เลยแล้วกัน
สัมภาระโดดเด้ง
กระเป๋าเดินทางอ่ะเหมือนกันยังกับพี่น้องคลานตามกันออกมา ถ้าเผลอสลับไปกับใครนะ หรือว่าหายนะ พังพังพังสิคะ สวยเด่นโดดเด้งเป็นสง่าในระยะร้อยหลาเนี่ยรับรองว่าไม่มีหลงไม่มีหายแน่นอน เอาว้าย
ยากันช็อก
เจ็บป่วยที่เมืองนอกขึ้นมาเนี่ยงานช้างนะจ๊ะ ปวดท้องหัวแตกปวดฟันขึ้นมาเนี่ยไหนจะค่ารักษาพยาบาลที่แพงแทบช็อกอีก ก็เตรียมไปให้เพียบเลยนะจ๊ะ หรือเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือที่คิดว่าจำเป็น
พร้อมพลีกาย
เดินทางไปเที่ยวทั้งทีอ่ะมีต้องอยากหาประสบการณ์กันบ้าง ก็ต้องเตรียมความพร้อม โปรเทคกันตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเลยงานนี้
ออปชั่นเสริม
เดินทางคนเดียวยังต้องคอยระวังขนาดนี้เกิดมี option เพิ่มคนติดตามอ่ะนี่ยิ่งเป็นเรื่อง โดยเฉพาะกับเด็กหรือผู้สูงอายุ เพราะงั้นนะเราต้องคิดเผื่อเขาเกิดพลัดเกิดหลงหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวจะหมดสนุกเอาจัดไปค่ะ ว้ายมาไปไหนอะ
ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
สุดท้ายอะความแน่นอนก็คือความไม่แน่นอน เราอาจจะพบเจอเรื่องวุ่นวายได้ตลอดเวลาที่พึ่งทางใจอ่ะอาจจะเป็นเทคนิคสุดท้ายก็ได้นะจ๊ะ
โอ้ย จะเดินทางทั้งทีถ้ามันยุ่งยากขนาดนี้ ใช้ประกันภัยการเดินทางไทยวิวัฒน์ดีกว่าไหมครับ
ว้าว
เพราะเราเข้าใจจึงคิดเผื่อเรื่องที่คุณอาจไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือเกิดเหตุฉุกเฉิน เรามีบริการ call center ภาษาไทยคอยให้ความช่วยเหลือในทุกสถานการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และยังมีเครือข่าย partner ชั้นนำระดับโลก ที่พร้อมคอยประสานงานช่วยเหลือคุณทุกที่ หมดกังวลเรื่องสัมภาระสูญหายหรือเสียหาย หรือจะเดินทางกับใครก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะเราคุ้มครองผู้เดินทางทุกคนไม่จำกัดอายุ ไม่ว่าคุณจะเดินทางแบบลุยๆ หรือหรูๆ ก็อุ่นใจได้ทุกทริปกับประกันภัยการเดินทางไทยวิวัฒน์
ครบขนาดนี้สมัครเลยดีกว่าเบนยังวางใจกับประกันภัยการเดินทางไทยวิวัฒน์